สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่หกธันวาคมหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด สี่แปดศูนย์ หกสี่แปด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้า เนาะเราจับทาง เลขคู่ เลขคี่กับเลขคี่ คู่กับคู่เด้อนี่ เพื่อนๆก็จับเอาใหม่เด้อ ห้าสี่เจ็ด สี่เจ็ดแปด หรือจะห้าแปดเจ็ดก็ได้เนาะ หรือจะหนึ่งเจ็ดแปด หรือจะเจ็ดแปดสามก็ได้นะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่แปดแปดสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสามเด้อ จับเอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ ตอนบ่าย เจ็ดกับศูนย์ ห้ากับแปดนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดแปด แปดเจ็ด สามตัวก็ห้าเจ็ดศูนย์หรือจะศูนย์ห้าหรือจะห้าศูนย์เจ็ดก็ได้นะ สามแปดห้า เจ็ดศูนย์แปด ห้าแปดเจ็ด แปดเจ็ดสามหรือจะเจ็ดสามแปดก็ได้นะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเลย ต่างกันแค่สี่กับศูนย์ก็สี่เจ็ดศูนย์ไปเลยเนาะ สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ด ห้า โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ